นี่เป็นบรรยากาศการทำงานในห้องทำงานของผมนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ท่านก็ไม่ได้นอนที่นี่แล้วนะครับ คุณพ่อก็จะมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ คุณแม่ก็ย้ายไปนอนอีกห้องหนึ่ง เวลาผมมาที่นี่ที่นี่ก็จะกลายเป็นห้องนอนของผมแทนนะฮะ ก็ซื้อโต๊ะนะ ซื้อเก้าอี้ มา work from home กันที่นี่เลย เพราะดูแล้วจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พอสมควรทีเดียวละ มันก็สมกับสิ่งที่ ที่ผมตั้งใจเอาไว้แล้วก็วางแผนนะครับ เป้าหมายชีวิตเราทุกคนเนี่ย ตั้งได้ เรามีเป้าหมายชีวิตได้ เราสามารถที่จะประกาศเป้าหมายชีวิตของเรา ให้ตัวเองรับรู้ให้ผู้คนรับรู้ได้นะครับ แต่มันมีอีกข้อหนึ่ง ก็คือว่าแผนการที่เราจะต้องดำเนินการให้เป้าหมายของเราเป็นจริงนั้น บางทีมันก็เริ่มต้นในแบบที่มันไม่ได้ชัดเจนอะไรเลย มันไม่รู้จะทำอะไรด้วยซ้ำไป มันไม่รู้ว่ามันต้องดำเนินการทำอะไร มีแผนการยังไงบ้าง แผนการมันก็คือความคิดนั่นแหละ เราติดความคิดเชิงตรรกะว่า จะต้องมีแผนการที่รัดกุม เห็นกลยุทธ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราถึงจะลงมือทำ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยบางทีเรานึกเป้าหมายขึ้นมาก่อน อย่างผมเนี่ย เป้าหมายของผมคืออยากอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วก็ให้ ชีวิตมันมันรันต่อไปได้ แบบสบายๆ ร่ำรวยมีความสุข มีรายได้เข้ามา ผมก็ตอบตัวเองไม่ได้นะว่า เฮ้ยผมจะต้องมีกลยุทธ์อะไร ผมต้องมีวิธีการทำงานแบบไหน แต่เอาละพอเวลามันมีเป้าหมายขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมมันแล้วกัน อะไรที่คิดได้ทำไปก่อน อะไรที่รู้สึกว่าเราทำได้ทำสิ่งนั้นไปก่อน แต่ทำด้วยความรู้สึกว่า สิ่งนี้มันจะนำเราไปสู่เป้าหมายชีวิต สิ่งนี้มันจะนำเราไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดในชีวิต ถ้าเราทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกนี้ทุกๆวันไม่ลืม มันจะดึงดูดความเป็นไปได้ ดึงดูดผู้คน ดึงดูดเหตุการณ์ ดึงดูดหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาสู่ชีวิตของเรา แล้วเราก็จะค่อยๆรู้ว่า เราต้องทำอะไร แต่ตอนที่เราค่อยๆรู้ว่าเราต้องทำอะไรเนี่ย มันต้องกล้าหาญในการที่จะปรับที่จะเปลี่ยน นั้นถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ ตอนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากมีชีวิตในแบบที่อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วก็สามารถ ทำงานอย่างมีความสุข มีรายได้ เลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัว ร่ำรวยนะ ความร่ำรวยทำให้ผมมีชีวิตที่ง่ายขึ้น ทำให้ผมไม่กังวลเรื่องปัจจัยสี่ ทำให้ผมสามารถที่จะดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย นะครับ ความเรียบง่ายของชีวิตโดยที่เรา ไม่ทำให้สถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันมาบีบคั้นเรามากเกินไป มันนั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริงที่ผมปรารถนานะครับ ในช่วงแรกเนี่ย มันก็ไม่รู้หรอกอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามันต้องทำอะไร แต่มันจะมีบางช่วงที่ ที่แม้ว่าเราไม่รู้เนี่ย แต่เราต้องกล้าหาญที่เราจะเปลี่ยน เริ่มต้นจากเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนนิสัย ไปจนกระทั่งบางครั้งที่เปลี่ยนงานนะ เปลี่ยนคนที่เราคบหาด้วย เปลี่ยน คนรอบตัว แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีเป้าหมาย จิตใจเราไม่ยึดกับเป้าหมายนั้น ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะเนี่ย เราจะใช้ชีวิตไปตาม สถานการณ์ ไม่ได้ใช้ชีวิตไปตามเป้าหมายที่เราต้องการที่จะบรรลุ อันนี้เสียเวลา วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราหาเป้าหมายสูงสุดของเรายังไม่เจอไม่เป็นไร แต่คุณต้องเซตขึ้นมาก่อน ฟอร์มขึ้นมาก่อน ลองนึกถึงชีวิตที่คุณ ที่คุณ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ชีวิตที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้เรื่องเงิน มันมันไม่ได้มีขนาดร้อยล้านพันล้านนะ แต่เอาเป็นว่า มัน cover ค่าใช้จ่ายรายเดือนของคุณทั้งหมดนะ ปัญหาหนี้สินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลองเอาตัวเงินนั้นออกมา ว่าคุณมีรายจ่ายที่ต้องจ่าย fix เท่าไหร่ รายจ่ายหนี้สินทุกอย่างคุณกล้าไหมที่คุณจะเอามันออกมารวมกัน คุณจะได้เห็นมันอย่างชัดเจนที่สุด นะครับ มีมีจ่ายครบ มีจ่ายไม่ครบ ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือทำตรงนั้นก่อน เพื่อเราเห็นภาพรวมทั้งหมดของชีวิต แล้วก็ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกว่าเอาละ ถ้าฉันถ้าฉันมีชีวิตที่มัน cover ค่าใช้จ่ายพวกนี้หมด แล้วมีเงินเหลือกินเหลือใช้จากการดำรงชีวิต จากก้อนหนี้ก้อนนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ย มีเงินเหลือพอสบายๆเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตยังไง คุณจะทำอะไร คุณจะตื่นนอนขึ้นมา คุณจะหยิบจับอะไรเป็นสิ่งแรก ผมตื่นนอนขึ้นมา ผมก็หยิบจับโทรศัพท์มือถือ ผมก็หยิบจับ คอมพิวเตอร์ทำงาน ผมก็ดีไซน์ชีวิตว่าในแต่ละวันต้องทำอะไร บันทึกคลิป เขียนบทความ ลงข้อความใน ไลน์ แอด ยิงโฆษณา เรียนรู้การยิงโฆษณาเพิ่มเติม หาเวลาอยู่กับตัวเอง นะครับ นี่คือสิ่งที่ในชีวิตประจำวันเราต้องรู้ต้องทำอะไรเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะไปถึง อันนี้ก็คิดเอง ดูแล้วได้เงินน้อยเกินไป ไม่พอใช้หนี้ก็เลิกทำ ถึงคุณจะไปทำสิ่งที่คนอื่นเขาทำแล้วได้เงินเยอะ แต่ความรู้สึกคุณมันไปไม่ถึง มันก็ไม่ถึงอยู่ดี เพราะสุดท้ายมนุษย์อยู่ภายใต้กฎเดียวกันทั้งหมด เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้ สิ่งที่มีค่าที่สุดคือชีวิตและเวลา เวลาคุณจะไปทำอะไร นึกไม่ออกก็ทำสิ่งที่ สิ่งที่มันต้องทำข้างหน้าให้ดีที่สุด แล้วสุดท้ายอยู่กับความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยมันจะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการในที่สุด ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ